คุณผู้ชมครับเรื่องราวของตำรวจน้ำดีนะครับที่ช่วยเหลือผู้คนนะครับเราก็รายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องวันนี้เนี่ยเป็นกรณีนะครับของตำรวจท่านนี้นะครับนั่นก็คือรองเทนนะครับหรือพันตำรวจเอกจตุรวิทย์คดน่วมนะครับซึ่งก็เป็นทั้งตำรวจแล้วก็เป็นทั้งนักแสดงด้วยหลายคนก็เลยเรียกเขาว่าเป็นตำรวจดาราเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยผู้คนในโลกออนไลน์นะครับก็แห่เข้าไปชื่นชมหลังจากที่ตำรวจดาราท่านนี้นะครับไปเจอรถตกข้างทางแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือคนขับเอาไว้นะครับซึ่งติดอยู่ในซากของรถเก๋งอย่างสุดกำลังความสามารถก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับที่บริเวณนิ้วมือนั่นเองครับสุดท้ายคนขับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลน่าเศร้าใจซะเหลือเกินนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้ครับ ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนี่นะครับเป็นภาพวินาทีชีวิตนะครับที่เราได้เห็นปฏิบัติการของทางทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตั้งแต่โอ้โหพยายามที่จะเปิดประตูรถนะคุณรัน
ค่ะ
รวมไปถึงทุบกระจกรถแต่ดูเหมือนจะค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็แข็งพอสมควร
อ่า
เนี่ยครับรองเทนเองก็โอ้โหถอดเครื่องแบบออกนะครับคุณรันช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับขณะที่พันตำรวจเอกจตุรวิทย์คดน่วมหรือว่ารองเทนครับรองผู้บังคับการกองตรวจราชการ 4 สำนักงานจเรตำรวจและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองตรวจราชการ 4 สำนักงานจเรตำรวจเดินทางด้วยรถตู้เพื่อไปตรวจราชการในพื้นที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูทีนี้เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณถนนสายเลยวังสะพุงก็คืออยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับบริเวณก่อนถึงไฟแดงบ้านปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยก็มาเจอรถที่ประสบอุบัติเหตุคันนี้เสียหลักลงข้างทางจึงรีบลงไปช่วยเหลือทันทีนั่นเองครับ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์โตโยต้าวิชคันสีขาวนะครับก็เสียหลักแล้วก็พุ่งลงข้างถนนโดยมีผู้ขับขี่ทราบชื่อในภายหลังก็คือนายเมียอายุ 77 ปีสัญชาติฮังการีครับเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในตัวรถซึ่งทางพันตำรวจเอกจตุรวิทย์หรือว่ารองเทนนะครับได้พยายามทุบกระจกรถเพื่อให้ความช่วยเหลือจากนั้นจึงรีบประสานทีมแพทย์จากโรงพยาบาลวังสะพุงและหน่วยกู้ภัยสว่างคีรีธรรมเพื่อขอเครื่องตัดถ่างมายังที่เกิดเหตุโดยเร็วด้วยความร่วมมือร่วมใจช่วยกันอย่างเต็มที่ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับจึงสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากซากรถคันนี้ได้แล้วก็รีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลวังสะพุงทันทีเลยทีเดียวครับ ซึ่งในระหว่างการช่วยเหลือนะครับพันตำรวจเอกจตุรวิทย์เองก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วมืออย่างที่บอกจากการถูกกระจกรถบาดหน่วยกู้ภัยเนี่ยก็ทำการปฐมพยาบาลล้างแผลให้ในเบื้องต้นตามภาพนี้นะครับหลังจากนั้นก็ได้รีบติดตามไปดูอาการผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วงอย่างใกล้ชิดครับจากการสอบสวนทราบว่านายเมียเนี่ยขับรถยนต์คันดังกล่าวออกจากบ้านในพื้นที่ตำบลนาอานอำเภอเมืองที่จังหวัดเลยเพื่อที่จะไปหาหมอนะคือคนที่นะครับขับรถแล้วก็มาเสียหลักเนี่ยเขาจะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นตามที่หมอนัดแต่ทีนี้เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยอาการอาจจะกำเริบก็เลยเกิดเสียหลักนะครับแล้วก็รถเนี่ยลงข้างทาง อย่างไรก็ตามนะครับรายงานแจ้งว่าผู้บาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลสร้างความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อคณะจเรตำรวจซึ่งก็ได้มีการทุ่มเทช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับพนักงานสอบสวนที่ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็ได้มีการประสานแจ้งข่าวไปยังภรรยาของผู้เสียชีวิตและก็ทางครอบครัวให้รับทราบต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ช่วยเหลืออย่างสุดกำลังความสามารถอย่างที่บอกนะครับก็นำโดยรองเทนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังเดินทางไปที่หนองบัวลำพูนะขับมาถึงจังหวัดเลยนะครับก็มาเจอรถที่ประสบอุบัติเหตุนี่นะครับคือด้วยความที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มองข้ามนะคุณรัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ละเลยนะครับพอเห็นรถประสบอุบัติเหตุก็รีบลงไปช่วยเหลือแม้ว่าจะมีภารกิจข้างหน้ารออยู่ก็ตามนั่นเองครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ แต่ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ลงเข้าไปช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าสุดท้ายช่วยได้แล้วแหละ พอนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมาทีนี้เรื่องของการขับขี่รถค่ะ ไม่แน่ใจว่าฝนตกถนนลื่นหรือเปล่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคุณอั้นหรืออาจจะเป็นคนนอกพื้นที่ที่อาจจะไม่ชินเส้นทาง ไม่ว่าจะขับขี่ไปไหนค่ะคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญนะคือถ้าขับช้าๆจริงๆถนนเหมือนจะลื่นเลยอ่ะเหมือนถนนเปียกๆอยู่
ช่วงหน้าฝน
ก็ต้องใช่ต้องขับช้าๆคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในตัวของรองเทนสักนิดหนึ่งอย่างที่บอกนะครับก็แสดงละครหลายเรื่องหลายช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ค่อนข้างเยอะนะครับหรือบทที่เป็นเจ้าชายก็มีเช่นเดียวกันรวมไปถึงบทบาทอื่นๆด้วยเนี่ยครับพอได้เห็นใบหน้าแบบเต็มๆก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านอื่นๆด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
รวมไปถึงนะครับจากหลายๆหน่วยงานนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการช่วยเหลือสำหรับกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นครับ